ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขณปริสุทโธโมกลับเป็นนะพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีขออยู่ดีมีความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวินาศตุนะโมโพธิสัตว์ทีมงานคณะแม่บ้านถึงสองแม่บ้านจะได้รำขวดถวายแล้วก็มีคณะลูกศิษย์นางรำได้รำถวายช่วงที่รำถวายนี่ก็ลุกได้นะครับปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับลุกไปกินน้ำกินอย่างได้เดี๋ยวรำเสร็จเดี๋ยวเขาก็มาห้ามปอนทำการหนึ่งแล้วก็พ้นน้ำมนต์จบพิธีเนอะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมครับยุทธภูมินามวงศ์เพจคนเหนือครับพบกับกิจกรรมดีๆของภาคเหนือตำบลล้านนาเฮานะครับขณะนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่วัดปางม่วนนะครับเวียงกือนานะครับหมู่ที่2บ้านเวียงกือนาตำบล ริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับวันนี้นะครับที่นี่มี งานบุญนะครับงานพิธีกรรม เกี่ยวกับการไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูบาอาจารย์ประจำปี2564นี่นะครับซึ่งทางวัด
ตรงนี้นะครับ
ปางม่วนเวียงกือนานี่ก็ได้จัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับเพื่อลูกศิษย์ลูกหา
ทาง พระอาจารย์
ได้มาไหว้ครูบาอาจารย์นะครับทั้ง
ได้
108แขนงวิชา
ทาง ประกอบพิธี
108ศาสตร์ด้วยกันนะครับก็มารวมกันวันนี้นะครับเพื่อ
ไหว้ครู ทางวัดต่างจังหวัด ว่าแล้ว
ลูกเพื่อหลานเพื่อชาวพุทธแล้วก็เพื่อ
ที่ เป็นการถวาย
ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับได้มารวมตัวกันอยู่กันที่นี่เพื่อประกอบพิธี
พี่น้องมาร่วม พักผ่อนหย่อนเพียบกันนะครับ
ไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงบุรพคณาจารย์นะครับผู้ประสิทธิ์ประสาท
ที่
วิชานะครับความรู้คือ
วัดถวาย
กับลูกศิษย์ลูกหานะครับดังนั้นวันนี้นะครับที่วัดปางม่วนเวียงกือนานี่นะฮะ
บ้าน
จึงมีพิธีกรรมไหว้ครูนะครับประจำปีซึ่งเป็นพิธีอาจจะเป็นพิธีทางพราหมณ์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็พิธีนี้ก็เพื่อให้เกิด ความศรัทธาแรงบันดาลใจแล้วก็
สำหรับวัด
ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ประกอบพิธีไหว้ครูบาอาจารย์
เวียงกนาเนี่ย
เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะครับรำลึกถึงครูบาอาจารย์
มีการพัฒนา พัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบเร็วมากนะ
ที่ได้สั่งสอนที่อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆ
สำหรับแรงศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา
ทุกแขนงทั้ง108 แขนงไว้ณที่นี้นะครับ
จากทั่วสารทิศ มา
ผู้ประกอบพิธีเจ้าพิธีก็จะเป็น
พัฒนาที่นี่ ส่วนเป็นวัดที่ค่อนข้างจะโดดเด่น
ตุโอนะครับตุโอหรือว่าพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์นะครับ
กว่าวัดอื่นๆนะฮะเพราะว่าความสวยงามทางด้านงานพุทธศิลป์นะฮะ
ซึ่งรักษาการเจ้าอาวาสที่วัด ปางม่วนแห่งนี้นะครับ
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
พิธีนี้นะครับถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับและว่าเป็น
งาน
ศูนย์รวมจิตใจ
งาน ปั้น
ในการปฏิบัตินะครับของลูกศิษย์ลูกหาวันนี้นะครับเราไปดูความสมัครสมานสามัคคีและความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีในวันนี้กันดีกว่านะครับพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปทำบุญด้วยกันเลยครับ
ค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็ งาน ไปจะเป็นการรำถวายของแม่บ้าน
อุมมาทาทโยจาตุโลกาปาลราชายมาราชาอิน
พิธีไหว้ครูนะครับก็เป็นประเพณีสำคัญที่มีมาตั้งแต่โบราณ ถือเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความเคารพ และระลึกถึงพระคุณของบุรพอาจารย์ ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ฮื้อ ยังให้เราสามารถนำไปประกอบวิชาชีพสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ วันนี้ก็เป็นวันไหว้ครูศาสตร์ต่างๆทั้ง108ศาสตร์108แขนงเพื่อความเป็นสิริมงคล
อัญเชิญครูบาอาจารย์ลงมณฑลพิธีทั้ง108พระองค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วสารทิศได้มาร่วมพิธีไหว้ครูตามประเพณีปฏิบัติกันทุกๆปี ณ ที่วัดปางม่วนเวียงกือนา บ้านเวียงกือนาหมู่ที่ 2 ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีลูกศิษย์ลูกหาและชาวพุทธมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก คนในสมัยโบราณโดยเฉพาะคนล้านนา ในอดีตก็จะมีการเรียน วิชาอาคมต่างๆเกือบทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่เป็นปัจจัย เป็นแนวปฏิบัติและความเชื่อของชาวเหนือหรือชาวล้านนา กล่าวคือวิชาชีพหรือวิชาฝีมือทุกแขนงทุกศาสตร์ ก็จะต้องมีครูเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ วิชาชีพบางอย่างไม่ว่าจะ ไม่ได้มีครูสอนหรือถ่ายทอดให้โดยตรงแต่ก็เมื่อ จะประกอบวิชาชีพนั้นๆก็จะต้องขวนขวายหาครูหรือมีครูเข้าไปก่อน ดังคำกล่าวที่ว่า ศิษย์มีครู และก่อนที่จะลงมือประกอบอาชีพหรือกิจกรรมนั้นๆก็ควรจะต้องรำลึกถึงพระคุณของครูและก็ อาราธนาอัญเชิญเอาครูบาอาจารย์มาช่วยคุ้มครองปกปักรักษาให้ปลอดภัยแคล้วคลาด ในการทำกิจการงานนั้นๆ บ่ให้มีอุปสรรคหรือ ให้งานประสบผลสำเร็จไปด้วยดี
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ส่วนในการเรียนการสอน ทางด้านคาถาอาคมไสยศาสตร์เวทมนต์ต่างๆของผู้ชายนั่นส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับความอยู่ยงคงกระพันหรือการป้องกันศัตรูวุธ ยิงบ่ออกฟันบ่เข้ารวมไปถึงเมตตามหานิยม ส่วนผู้หญิงก็มักจะเป็นเมตตามหานิยมค้าขายและก็เป็นหมอรักษาอาการเจ็บป่วยได้เช่นการเสกเป่ารักษาโรคต่างๆ การทำนายทายทักเป็นต้น ซึ่งการเรียนวิชาเหล่านี้ก็ล้วนคนล้านนานั้นจะให้ความสำคัญ แก่ครูบาอาจารย์เป็นผู้สั่งสอนหรือถ่ายทอดวิชาให้จึงมีการขอเป็นลูกศิษย์ลูกหา พิธีไหว้ครูในแบบล้านนาโบราณของวัดปางม่วน เวียงกือนาครั้งนี้ก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี และก็ถือเป็นประเพณีที่สำคัญ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์หรือสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวล้านนา พิธีไหว้ครูก็ถือเป็นพิธีที่ชาวล้านนาให้ความสำคัญ เพราะเป็นพิธีประเพณีการเคารพกราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้ ครับท่านผู้ชมครับก็ถือวันนี้นะฮะก็ได้ผมเองก็ได้มาเห็น จิตศรัทธาของพี่น้องลูกศิษย์ลูกหานะครับพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศมาที่นี่ผมว่านับเป็นเรือนพันทีเดียวนะครับที่มาทำพิธีในวันนี้นะครับ ทุกคนต่างมาด้วยใจนะฮะแล้วก็มารับบุญกุศล ได้รับการประพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำพุทธมนต์นะครับ จากพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์นะครับ หรือตุโอนะฮะทุกคนก็รู้สึกชื่นบานอิ่มอกอิ่มใจด้วยกันในการทำบุญวันนี้นะครับ รวมทั้งมีพี่น้องจิตศรัทธานะครับ ก็ได้มานำลงทานมาบริการว่าเป็นน้ำดื่มอาหารการกินขนมหวานขนมเปรี้ยวนะครับ มาให้กับผู้ร่วมทำบุญวันนี้ได้อิ่มหนำสำราญกันตัวนะครับดังนั้นวันนี้นะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือ ได้นำเรื่องราวดีๆ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธเมืองเหนือและนาเฮามาให้ท่านได้ชมครับ เดี๋ยวเฮาปะกับกิจกรรมดีๆกับผมต่อไปทางนั้นนะครับติดตามผมให้ได้นะครับ
เชื่อผมเถอะ
แล้วผมเชื่อกันนะ มาถ่ายสาวอยู่ เอาถ่ายจากกับคนเดียวอ่ะ โคตรสูง โคตรสูงไหม คนนี้อะ มีหลายคน